สวัสดีครับ พอดีมีลูกค้าส่งแบตเตอรี่มาซ่อมนะครับ เป็นแบตตัวนี้ครับผม Kennedy นะครับผม ตัวนี้เป็นแบต 21750 นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่า แบตเตอรี่ใช้ได้แค่แป๊บเดียวนะครับผม แล้วก็หมด แล้วก็เราจะพามาตรวจเช็คนะครับว่า สาเหตุมันเป็นที่อะไรครับผม เดี๋ยวตอนนี้ผมได้แกะแล้วแหละ ผมลืมถ่ายตอนที่ยังไม่แกะนะครับ นี่ผมแกะแล้ว แกะออกมาแล้วข้างในก็จะประมาณนี้ครับผม มันมีรอยบัดกรีด้วยนะครับ ลูกค้าน่าจะมีการ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนแบต มาหรือเปล่า น่าจะเปลี่ยนแบตนะครับ เพราะว่าแบตมันคนละสีเลย แบตคนละสีเลยไอ้นี้เป็นสีออกส้มๆ ออกเหลืองๆครับ แต่ว่าตัวก้อนนี้ออกเป็นสีส้มเข้มเลย แบตคนละสีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดแรงดันรวม ลองดูก่อนนะครับ แรงดันรวม อยู่ที่ 19.3 นะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาวัดเซลล์ที่ 1 ดูนะครับ มันจะได้ชัดๆ เซลล์ที่ 1 นะครับ 13.9 เซลล์ถัดมา ก็ 3.9 นะครับ แล้วก็ เซลล์ถัดมา 3.9 เอ้ยวัดผิด ลองดูใหม่นะครับ เซลล์ที่ 1 ครับ 3.9 เซลล์ที่ 2 3.7 ไอ้ที่เอาเป็นก้อนใหม่ครับเป็น 3.7 ก็เซลล์ที่ 3 ก็ 3.9 เซลล์ที่ 4 ก็ 3.8 เซลล์ที่ 5 3.9 นะครับ ก็จะมี 3.7 แล้วก็ 3.8 แล้วก็ 3.9 เดี๋ยวก้อนนี้น่าจะ ทำการ balance ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะเอาเข้าเครื่อง balance เดี๋ยวขออนุญาตต่อสายก่อน ผมจะไม่ถอดออกมา balance ข้างนอกนะครับ ตัวนี้จะเข้าเครื่อง balance เลย โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตต่อสายแป๊บนึงครับ ครับผม ตอนนี้ก็ได้ต่อสาย balance แล้วนะครับ ตัวนี้ต่อแค่นี้ครับ อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ผมใช้เครื่อง balance เป็นตัวนี้ครับ เป็นของ JK นะครับ balance เดี๋ยวขออนุญาต balance ทิ้งไว้สักแป๊บก่อนแล้วเรามาดูแรงดันกันนะครับ